ระบบน้ำสำคัญต่อนี่นะครับสวนทุเรียนนะครับ บ้านผมนะครับก็ไม่ได้ มีแหล่งน้ำไกลจากนี่เท่าไหร่นะครับจากต้นทุเรียนเท่าไหร่นะครับผมก็ต่อสายยางมาได้ครับนี่นะครับมาฉีด เป็นน้ำประปานะครับ ต่อสายยางมาฉีดได้ครับ เพราะว่าตอนแรกนี่ผม ดีไซน์ ไว้เนาะ ส่วนผมนี่ไม่ต้องขุด น้ำบาดาลอะไรสักกระอย่างครับแค่มีกล้วย มาช่วยเก็บกักน้ำในช่วงหน้าร้อนครับ ก็เลยแบบว่า ไม่ต้องทำระบบน้ำอะไรให้ยุ่งยากครับ นี่เราก็ ต่อสายยางเล็กๆน้อยๆมาไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะครับ เนี่ยสายยางพวกนี้มัน ประมาณนี่ครับ200-300ก็มีระบบน้ำมาสู่สวนทุเรียนกับผมนะครับ ตอนนี้สวนทุเรียนก็ ส่งท้ายปีนะครับวันนี้วันสุดท้ายของปี68นะครับเข้าสู่ปี69พรุ่งนี้นะครับ นี่มันก็โตพอสมควรแล้วครับต้นทุเรียน เราก็มารดน้ำนิดหน่อยครับเพราะว่ามันน้ำห้วยเริ่มแห้งนะครับ การใช้ นี่น้ำประปารดนี่นะครับก็ มันไม่กี่เดือนครับประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ในหน้าร้อน ถ้าพฤษภาฝนตกก็โอเคไปครับก็ ลดระยะเวลาการรดน้ำนะครับ ลงไปได้ ช่วงปลายหนาวเนี่ยนะครับก็รดน้ำประมาณแค่ เนี่ยครับ ประมาณ3 วันครั้งนะครับ ให้แค่ชุ่มชื่นครับ ผมก็ไม่ได้ลดอะไรมากนะครับ ลดให้มันอยู่ได้แค่นั้นนะช่วงนี้นะครับ และหญ้านี่ผมก็ตัดเท่าที่จำเป็นนะครับไอ้ตรงรอบๆต้นทุเรียนนี่เราก็ไม่ตัดนะครับปล่อยมันรักษาความชื้นมันนะครับหญ้าเนี่ย ตัดให้มันสั้นพอ อย่าตัดถึงให้มันโล่งนะครับถึงพื้นให้มันโล่งเนี่ยไม่เอานะครับ แดดมันจะเผารากทำให้เนี่ยนะครับต้นทุเรียน มันจะ ใบไหม้ครับเพราะมันร้อน ตอนนี้ก็ทุเรียนผมก็โตขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่ ตอนนี้เข้าสู่ ปีที่5นะครับ แต่เป็นปีที่6ของที่ผมกลับมาบ้านนะครับ ตอนนี้ทุเรียนใกล้จะครบ5 ปีแล้วครับ นี่ผมลดไป ประมาณ10 นาทีครับตอนนี้ น้ำที่เหลือนี่ปล่อยมันนี่ก่อนแล้วผมจะไปปิดวาล์วน้ำครับ รดต้นไม้ที่เนี่ยที่เหลือเนี่ยก็เป็นต้นกล้วยต้นอะโวคาโดอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ระบบน้ำผมก็ไม่ได้ไกลนะครับ นี่ เนี่ยเป็นสายอย่างเงี้ยครับ นี่เดี๋ยวแป๊บเดียว นี่ เท่านี้ครับ ปิดน้ำแล้วเรียบร้อย รดน้ำ10 นาทีพอครับ3 วันเรารดทีหนึ่ง ถ้าช่วงหน้าร้อนนี่ก็ ต้องนี่นะครับ อาจจะลดถี่ขึ้น เป็นประมาณ2 วัน 2 วันบ้าง3 วันนะครับ ถ้าหน้าร้อนนี่ถ้าลดทุกวันเดี๋ยว ทุเรียนมันจะนี่นะครับ มันจะหายใจไม่ออกรากมันจะหายใจไม่ออก เดี๋ยวมันจะตายเน่าอีก ลดให้พอดีพอเหมาะครับ <coughs> เราต้อง คำนวณน้ำคำนวณแดดดีๆครับ <coughs> นี่ รดน้ำเสร็จแล้วก็ พาเดินดูสวนหน่อยนะครับ ไม่ต้องเดินระบบน้ำประปาก็ได้ครับสวนของผมนะ ไม่ต้องเป็นท่อแป๊บอะไรมาไกลๆหรอกครับแค่สายยางก็เพียงพอ300 บาท ไปได้ทั้งสวนครับ สวนผมก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมีเท่านี้ เนื้อที่ประมาณนี่ครับไร่เดียวมั้ง นี่ครับ ทุเรียนผม ต้นนี้เป็นต้นที่สวยที่สุดของสวน ตอนนี้จะครบ5 ปีแล้วนะครับ ผมกลับบ้านมา ช่วงปี 2020 นะครับตอน เลยกลางปีไปแบบเกือบปลายปีนะครับแต่ผมตอนนั้นผมยังไม่ได้ปลูก ทุเรียนเป็นจริงเป็นจังนะครับ ผมเพิ่งมาปลูกทุเรียนเป็นจริงเป็นจังเริ่มตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนครับหน้าร้อนปี 2021 ครับผม ก็เลยนับตั้งแต่ปี 2021 เนาะ ตอนนี้ 2025 ท้ายปีแล้ว ปีหน้าก็ 2026 ก็เต็ม 5 ปีครับของอายุทุเรียนนะ 5 ปีนี่ก็ขนาดนี้ครับ ต้นมันแข็งแกร่งระดับหนึ่งแล้วครับ นี่ใบก็เริ่มสวยละเนี่ย เราก็ให้น้ำเท่าที่จำเป็นนะครับ เราไม่ให้มากนะครับ แล้วก็ไม่ให้บ่อยด้วยถ้าให้บ่อยเดี๋ยวมันจะตายครับ มันจะสำลักน้ำตายครับ เดี๋ยวมันจะเน่าอะไรอีกเราให้พอดีพอเหมาะเท่าที่มันต้องการครับ ตัวรักษาความชื้นนะครับมันก็มีต้นกล้วยนี่แหละ เป็นพี่เลี้ยง นี่คือกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม เนี่ยมันอยู่ข้างๆเนี้ยมันก็เก็บรักษาความชื้นไว้แถวๆนี้เนาะมันก็เป็นลงไปดูดน้ำอะไรใต้ดินมาอีก มาให้ชื้นแถวนี้ใช่ไหม พอมันชื้นแล้วต้นทุเรียนมันก็รากมาเจอน้ำตอนนี้มันก็ดูดไปเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงกล้วยเป็นพี่เลี้ยง กล้วยตัวนี้มันก็ไม่ได้ รากใหญ่อะไรนะครับ นี่ ดู เนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้ต้นใหญ่ด้วยครับ เป็นกล้วยหอมทองเนาะ ได้ประโยชน์ทั้งกินทั้งเป็นพี่เลี้ยง ส่วนอีกอันนี้ก็เป็นนี่ครับ ต้นทองหลาง ตัวผลิตปุ๋ยครับ นี่นะ ตัวผลิตปุ๋ยปลูกมา กี่เดือนเนี่ย อันนี้เป็นต้นก๊อปปี้นะครับเพราะโดนตัดมาแล้วมาปักตรงนี้แล้วมันก็เจริญเติบโตต่อ มันมาจากต้นอายุ1 ปีกว่าครับ มันตัดมาแล้วเนาะผมก็มาปักตรงนี้เลย มันเกิดจากความไม่ตั้งใจของพ่อผมไปตัดโดนครับ เพราะผมไม่รู้จักต้นนี้ ไปตัดโดนเนาะ ผมก็เลยเอามาปักปรากฏว่ามันมาขึ้นตรงนี้ต่อได้อะรากมันออกเร็วมากอะ มันก็เป็นต้นใหม่ ตรงนี้เดี๋ยววันหน้าผมก็ตัดตรงนี้ไปอีกไปปักตรงที่ใหม่ มันก็ไปอยู่ที่ใหม่อีกก๊อปปี้ออกไปเรื่อยๆครับ นี่เป็นตัวสร้างปุ๋ยที่เรากักน้ำเลยนะ ดีกว่ากล้วยอีกตัวนี้ วันหน้าสวนของผมนี่ก็แบบ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ มีตัวผลิตปุ๋ย ตัวกักเก็บน้ำเนาะ มีตัวกักเก็บน้ำนี่ก็มีทั้งกล้วยนะครับแล้วก็ ต้นทองหลางนี่แหละ ทองหลางก็ผลิตปุ๋ยได้ด้วยกักเก็บน้ำได้ด้วยนี่ วันหน้านี่ก็สบายอะ ระบบนิเวศมันเดินไปเองเนาะ ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เดี๋ยวเราก็มีทุเรียนกินตลอดปีตลอดชาติไปครับ เป็นการนี่นะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับ แต่แลกด้วยชีวิตเหมือนกันนะ ลงทุนแค่ประมาณไม่เกิน8 ปีครับ แต่ได้ใช้ทั้งชีวิตของเราเลยครับ เดี๋ยววันหน้าก็ได้ขายทุเรียนตลอดไป เนาะจริงๆ จะให้แม่ค้ามาเหมาก็ได้นะครับผมก็แค่อยู่เฉยๆอันเนี้ยเนี่ยเขา ผมว่าดีกว่าที่เขาหลอกกันมานะครับว่า passive income อะไรอื่นๆนะครับ อันนี้เป็น semi passive income ครับถึงเวลาคนมาเอา เราก็เก็บตังค์นั่นนะ ให้เขามาเหมาเอามาขึ้นต้นตัดอะไรก็แล้วแต่เขาแต่เรา ทำให้มันต้นใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดแค่นั้นครับ ในช่วงเวลานี่5 ถึง 7-8 ปีนี่เนาะ ทุเรียนเนี่ยบางคนปลูก5นะครับเพราะเขาใช้ ปุ๋ยเคมีเนาะ ผมไม่ได้ใช้ครับผมอินทรีย์ล้วนครับผมก็เลยใช้เวลานานหน่อย มันค่อยๆปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ ของผมเนาะ ต้นมันก็สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีหลากหลายด้วยครับ นั่นแหละมันโตช้าไปหน่อยแต่พอถึงเวลาโตเร็วมันก็เริ่มเร็วนะ อย่างต้นนี้นะครับ ตอนนี้นี่เลยหัวผมไปแล้วนะผม175อันนี้น่าจะ เท่าไหร่เนี่ย เฉียด2 เมตรแล้วครับตัวนี้นะ เดี๋ยววันหน้ามันก็จะยืดเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีกิ่งออกทุกทิศทุกทางเลยนะ ต้นนี้มันเป็นลักษณะ ครึ่งอะไรเนี่ย ครึ่งกระโดงอย่างนี้เป็นกระโดง แล้วก็เป็นกิ่งข้างด้วย มันแผ่ออกด้วยแล้วก็เป็นกิ่งข้างมาเป็นก้างปลาอย่างนี้ด้วย เดี๋ยววันหน้ามันก็จะปรับเปลี่ยนเป็น รูปทรงกระโดงครับ นี่เรามาดูตรงนี้ นี่นะครับมันเป็นรูปทรงก้างปลานะครับนี่ ต้นนี้นี่ จะเต็ม4 ปี ตอนหน้าฝนครับนี่ผมจำได้ ช่วงเวลาไหนที่ผมปลูก ตัวนี้ช่วงหน้าฝนแต่ตัวนี้ช่วงหน้าร้อนครับ ปลูกหน้าร้อนเลย เราเป็นตัวที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมดีที่สุดเร็วที่สุด ตัวนี้เนาะ แล้วเป็นพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับมันมาจากเม็ดของ นี่เนาะ ชะนีหรือนกหยิบไม่รู้ สองต้นติดกันด้วย มาจากเม็ดทั้งคู่ชะนีกับนกหยิบครับ นกหยิบนกหยิบนกหยิบ พูดไม่ชัด เนี่ย ส่วนผมก็มีเยอะแยะครับ หลากหลายสายพันธุ์นี่ก็อีกต้นอันนี้ก็ เป็นอะไรเนี่ย ทุเรียนบ้านครับ ทนน้ำท่วมมากนะตรงนี้นี่น้ำท่วมถึง7 วันนะครับ ตรงนี้มันเป็นแอ่งนะ น้ำท่วม ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห เยอะเลยแต่มันไม่ตายปกติต้นทุเรียน7 วันน่าจะน็อกไปแล้วนะ ใบไม่ร่วงเลยครับ ตัวนี้ทนมากๆเลย พันธุ์นี้ เจ๋งมากๆเอาไว้นี่เก็บเม็ด ไว้เพาะเนาะ เม็ดมันจะเป็นสายพันธุ์ที่ทนต่อน้ำท่วมดีเลยตัวนี้นะ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็ มารดน้ำต้นไม้นะครับรดน้ำต้นทุเรียน ส่งท้ายปี 68 นะครับ พรุ่งนี้ก็เข้าสู่ปี 69 นะครับ ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ช่วยกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วย เดี๋ยววันหน้าเราจะได้ เห็นการกินทุเรียนอร่อยๆของผมนะครับ ผมจะมา นี่ sample ให้ดูว่าทุเรียนของผมรสชาติแต่ละต้นมันเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้มีแต่หมอนทองนะครับ เรามีหลากชนิดนะครับ มีอะไรเยอะแยะเลยครับ ครับผม โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ